ง่ายนะ
ไอ้น้องน้องออยที่ลุงตกรางวัลพิเศษห้าร้อยโอ้โหเขาซ้อมหนัก
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลนะคะ
เอาก็ให้เจ้าค่อยคิดว่าเป็น
มากวันหนึ่ง ไปดูใน
ลุงทำผ้าป่าอีกแล้วนะคะ
โกโก้ แล้วค่อยค่อยดมแล้วมันขีดว่ามันไม่ใช่โกโก้มันกาแฟ
ชื่อน้องอะไรนะ
น้องออย
น้องออยคนที่บอกรางวัล ตัวสำรองดีเด่นน่ะเหรอ
ห้าร้อย
ปีที่แล้วก็เออลุงพลป้าแตนครับครั้งแรกก็น้องอั๋น แม่น้องอั๋นเกิด รอบนี้
น้องออย
น้องออยเกิด
ครับ
เราจะวนเวียนอยู่กับ
น้องออยท่า
ออ่างนี่แหละ ลุงพลป้าแตนครับก็จะเป็นน้องโอมเกิด
เออ
เอ้ยจะมาเตะไอ้พ่อไปเนาะ คงจะซ้อมหนักนะ ซ้อมแต่นิ้วมือ
น้องออยท่า
จริงจังจริง
เงินรางวัลมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับอันนี้
พวกเราก็เตรียมตัวกันด้วยเด้อ นะช่องละหนึ่งทีม
ครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อ่าดูแล
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เป็นสปอนเซอร์
เป็นสปอนเซอร์ครับ
อ่า ก็เก็บตังค์ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะ
พงสุดาก็หนึ่งทีมด้วย
เออ
อินทิราด้วย
เก็บ เก็บมาออมไว้นะเดี๋ยวให้ลุงช่างออมให้ก็ได้ถ้าออมไม่เป็น
อ่า เอ อดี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 
อ่า เหมือนตอนซื้อปั๊มน้ำเนี่ยช่องละหนึ่งพันหนึ่งพันเอามาไว้
ตอนนี้คือทาง
ถึงเดือน เมษาปุ๊บ
ทางลุงป้าได้แจ้งแล้ว
มีตังค์อยู่สี่พันนะ ต้องเริ่มเดือนวาไหมเอ้พฤศจิพฤศจิพฤศจิกาเดือนนี้ไหมพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเมษา
เสานี้ใส่ได้เยอะ กับพงกับ
เอ้ยมีนา
เมษา
ห้าพันห้าพันเห็นไหม
เดือน
มันจะไม่มันจะดูไม่เยอะ
ธันวา
สวัสดีทุกคนนะคะ
มกรากุมภามีนา
อยู่กับสมรชาแนลนะ
เมษา
เมษาวันที่หกมันไม่
คะ
อ๋อไม่ได้แล้ว
ได้แล้วเออไม่
มาดู
ใช่ไหม
ต้องนับแล้ว
ลุง
ได้ห้าเดือน
เออ
เดือนละพันได้ห้า
จะพาไปทำบุญอีกแล้วนะคะ
ครูเอามาฝากลุงช่างไว้เด้อ พงสุดากับ
สายบุญจริงๆนะคะอยู่กับลุงสายบุญนะคะ
ลำรอบละห้าสิบก็ได้แล้ว
ใช่ก็ให้เขาฝาก
หนึ่งสอง
เดินสาย
โอ้เขาออกมาเยอะแล้วลุง
ลุงมันมีนั่นด้วยนะต้อง
อย่าไปสอนตะเข้ว่ายน้ำ
ฮะ
อัดฉีดอ่ะ
ใช่
มันต้องมีอัดฉีดต้องบวกไปด้วยนะ
เออ
ทีมแต่ละทีมต้องมีอัดฉีดด้วย
ดูหน้าก่อนดูหน้าก่อน
ดูย่าชี้ก่อน
ดูหน้าก่อนดูหน้าก่อน
อ๋อควันเข้าตา
โอ้ยดูหน้าก่อน
จะร้องไห้แล้วนี่
โอ้ย
มันขูดรีด
ขูดรีดนี่
ขูดรีดเลยนะเนี่ย
อยากเห็นทีมพงสุดา
เย้
อ่าทีมตะกร้อพงสุดาจะเป็นยังไง เดี๋ยวให้ครูนนท์คัด
เออ
เด็กวัยรุ่นเยาวชนที่แบบกำลังเป็นดาวรุ่ง
อย่ามาข้าม
รอรอ
นะให้เออให้พงสุดาดูแล
อืม
เอาเด็กๆเลยนะ
เหมือนเจ๊พรไงลุง
ฮะ
เหมือนเจ๊พร
เออ
อันนี้เจ๊พงสุดา
เห็นไหมเจ๊พรนะ
เจ๊พร
เจ๊พรที่ไหน
เขาเป็นเจ้าของทีม
นี่แหละงานเนี่ยห้วยน้ำเที่ยง
เจ๊พรได้ที่สามนะเมื่อวานเนี่ย
เขาเป็นเจ้าของทีม
เห็นไหม
รุ่นเดียวกับ
ทีมบริ
เดียวก็ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเรามีแอดมงแอดมินเรามาอีกใครมาแล้วก็นั่งด้วยกันนั่นแหละ ถึงเขาจะมีโต๊ะแล้วเขาอยากมานั่งกับเรา นะครับ
เดี๋ยวไปกินเดี๋ยวไปกินข้าวที่วัดก็ได้
อ่ะเดี๋ยววัดมีข้าวกินอยู่แล้วล่ะ
บ่ไม่กินบ่พ่อบ่
ไปถึงมาถ้าสุกแล้วก็มา
สุกแล้ว
จะไปก็ไป แต่บ้านนอกยังไม่รู้ไปใส่เด้อไปไปใส่นอกไปใส่นอกใช่ไหม โอ้ยเนาะ
ไปแต่งตัวเลยทำเป็นนอก
ไม่ถามไม่ไทยไม่คุยกับเพื่อนๆเขาเลย แล้วก็
ก็อาจจะต้องขอโทษด้วยเพราะว่าที่ไม่ได้แจ้งเนาะเพราะว่าบางทีเหมือนกับเราคุยคร่าวๆก็นึกว่าทราบโดยทั่วกันแล้วนะครับก็เลยไม่ได้เจาะจงไปว่าเดี๋ยววันนี้นะครับก็พูดคร่าวๆว่าทุกคนแต่งชุด
ก็ตีปลา
ใส่เสื้อองค์ปู่นะบอกไว้แค่นั้นนะครับ ก็เราจะไปทอดกฐินกันนะครับไปร่วม ก็ต้องบอกว่ามองให้เป็นบ้านของเรานะครับจำปาดงทั้งหมู่ห้าและหมู่หก นะครับเราก็จะได้มีกิจกรรมอะไรไปร่วมเขา นะครับแล้วก็เรามีกิจกรรมนะครับ ก็จะนะครับเชิญพวกท่านพวกเขาเนี่ยมาร่วมกับเรานะครับปีนี้อยากจะให้งานหลวงปู่คึกคักเดี๋ยวเขาก็จะมาช่วยกันนะครับเดี๋ยวมาผูกผงผูกผ้าโน่นนี่นั่นนะครับปักต้นไม้อะไรเราจะขอแรงนะเราจะใช้คำว่าขอแรง นะครับมันถึงจะเป็นกันเองไงถ้าถ้าจ้างมามันไม่เป็นกันเองนะขอแรงเถอะ ขอแรงเหมือนขอแรงลงแขกหน่อย
ไม่ได้ไปกับใครเมื่อคืนเลิกล้ำ
เขาบอกว่าไม่ค่อยเอาเงินก็ไป ไม่ค่อยเนี่ยเขามีเงินจ่ายค่าของ
หัวหน้าแก๊งนะพาลูกพาลูกน้องนะออกมาไปทำบุญด้วยเด้อหัวหน้าแก๊งนะเด้อ
ใครเนาะ
เออ
หัวหน้าแก๊ง
ใคร
อ้างแต่ตารุณยาย้อยเด้อ อ้างแต่ต้นอ้อเด้อ
ยายย้อยอะใครอะลูกยายย้อยอะ
เออ
มาถึงแล้วเหรอ
เดี๋ยวว่า เมื่อกี้นี้เดินผ่านบ้านเสียตังค์ด้วยบอกค่าทางผ่าน
เออค่าทางผ่านค่าเบิกทางนะมาทำบุญเด้อ ไปตามมา เข้า
สองเป็นหนึ่งตัวสองคนเด้อ
เดี๋ยวให้เสือเป็นคนถือต้นกัน เดี๋ยวกินข้าวกับเกลือก่อน เพราะว่าเมื่อวานหมดหมด จะว่าแต่กุลสตรีเลยเห็นเด็กแล้วชอบชอบเราก็เมื่อวานเห็นเด็ก วัยรุ่นเตะดีแล้วก็ชอบ อืม
ลุงหนูก็ชอบเลย คอยก็ชอบเด้อลุง
นี่มีการไปพูด
ไอ้เท่ง แท่งเท่งศรีสะเกษอ่ะ
ท้าทามแล้วเนี่ย
ตัวเตะมันอ่ะ เตะดีนะ
ทับทามแล้วให้เป็นลูกเขยเนี่ย
ศรีสะเกษเด็กไม่เก่ง ก็จากเด็กที่ไม่มีทุนการศึกษา โตมาเขาก็เป็นคนหรือว่าเป็นคนที่ไม่มีทุนที่จะไปเรียนต่อ พ่อแม่ก็อยากโดน วันนี้ก็ไปตาม
ไปวิ่งมันแบบ ต้องพร้อมนะ
เตะดีเข้าไปอยู่ในวงกีฬาแล้วมันก็กีฬาอย่างเดียวเนาะ คนพวกนี้เวลาเขาเจอครู
เยอะเลยนะเมื่อคืนนะ
ที่วันนี้เป็นครูทั้งหมดเลย
เออ ครู แสงครูเอครูบี
แต่เรื่องไงเออ ทีมทีมลุงพลป้าแตนก็ทั้งครูทั้งลูกศิษย์เตะด้วยกัน
นนท์
ครูนนท์ก็
เลยแก๊งนางฟ้า
ไผว่าเสียดังภาพเขียนสีบนโลกลอยตัวให้ขอให้น้ำตาย้อยบ่มีทาง ยืนละคอยท่าบ่พิมพ์หาแสงขึ้นงามแต่ว่าเห็นแต่หัวใจละมันเราอยู่ใจนัดน้องไว้ละพี่ไม่ควงแขนเอิญละแม่เราอันกันเริ่มราคนมาทาน้ำตาย้อยละละพี่ฟังหักลงผสมน้องหักแท้ ตะวันแดงโหราพันใหม่มาแต่มาสดใสหมอกลายงามตา มีคนยืนเดียวได้มือนี้หักให้ถ่ายรูปก็เป็นทาง ใจบ่มันใจก็คือสุดลายเด้อ
ผู้ใหญ่เหมาด้วยนะคะนี่
เอาเสียงจากสาวลาวค่ะ ขอบคุณแดนเซอร์หนุ่มหล่อสาวสวยด้วย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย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  ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากการฟังไทยถึงสาวฝากมากับเรือหางยาวความจะมาละกินใจสาวลาวกินนอนแต่เจ้าละผู้บ่าวฟังไทย งานไปประทาพน้องอายพาเดินชมสาวอิ่มใจจากมันนั้นละกินหอดบ่าวไว้ได้แต่ฝันละกินหอดบ่าวไทยยานเด้ยานใจอายสิลืมสาวลา เฮ้ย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 เอ้า
ไปพี่น้องไป
ลมบอยบอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวเบิ่งลำคองคอยคงไหลยาวยาวอยากเธอหัวใจผู้บ่าวอยากเธอหัวใจผู้บ่าวบอกทางสาวแล้วไปเป็นสาวไทย
สมรชาแนลสมรชาแนลนะคะเอฟ ซี นะคะ ระบองระบงย้อนยุคจำปาดง
หากอายบ่มีใจสองบ่มีงานดอกสาวเล่าเบาไทยลำคงสิมาห่วงใจแต่แต่เราเพียงเรากับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเขาบ่มีความหมายสิกันใจสองเขา ลมวอยวอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวเบิ่งลำคอพอดของไหลลงยาวยาวอย่างคือหัวใจผู้บ่าวอย่างคือหัวใจผู้บ่าวบอกหาสาวเราแล้วแต่แง่สาวไทย มา หากอายบ่มีใจสองผมมีการหัวสาวลาวเอาไทยลำโค้งนี่สิมาพวงใจกันแสดงเราเพียงเรากับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเขาบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮา เอากอดหมอนคาง เขาก็ต้องโปรแกรมเซอร์มือนี้ครับกับเพลงต่อไปนี่ เฮ้ เฮ้ เอาเตรียมตัวนะจ๊ะด้านล่างเตรียมตัวนะจ๊ะ อ้าว เฮ้ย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  กอดหมอนข้างตีต่างมานอนกอดอายสุขใจหลายได้นอนกอดอายทั้งคืนฝันเห็นละนา ไอมายิ้มให้ระเรื่อบ่อยากตื่นคือจังมีความสุขหลายคือพ่อนะไอตายามนอนนี่นอน
กอดหมอนข้าง
กอดแต่หมอนสองแขนกอดแทนตัวอายติดอ่อนตอนยามนอนอยากเอาแขนกายชายเอ้ยชายอยากกอดอายละไม่อยากกอดหมอนอยากกอดอายละไม่อยากกอดหมอน ยกยกยกเฮ้ย